สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพูดถึงควันหลงเกี่ยวกับเกม คอนซาโดเรซัปโปโรนะครับผู้ที่เปิดบ้านเสมอนะครับเจ้ากันแบบระทึกกันเลยทีเดียวนะครับกับคาชิมะแอตเลอร์นั่นเองนะครับ2-2มีควันหลงเล็กน้อยนะครับ น่าจะเป็นเรื่องของ ความไม่ได้ดั่งใจนะครับในด้านแท็กติกของเปโตรวิชนะครับทำให้ต้องแบบว่าโอ้โห มีด่าเรียงคนเลยทีเดียวนะครับนักเตะซัปโปโรโดนระเบิดลงนะครับเปโตรวิชนะครับก็ด่าไล่ด่าทุกคนนะครับน่าจะเป็นในช่วงครึ่งเวลา พักครึ่งนะนะครับมาดูรายละเอียดกันหน่อยว่าเป็นอย่างไรว่าควันหลงตรงนี้นะครับระเบิดลงชนาธิป เผยโดนด่าเรียงคนนะครับก่อนเกมเจ๊าคาชิมะนะครับผม ระเบิดนะครับลงก่อนเกมนะชนาธิปสงกระสินนะครับเผยกับแข้งคอนซาโดเรซัปโปโรโดนโค้ชเปโตรวิชเรียกไปด่าเรียงคนนะครับจนมีแรงฮึดนะครับและความมั่นใจมากขึ้นครับก่อนจะเสมอ กับคาชิมะแอตเลอร์ไป2-2ยอมรับว่าจังหวะที่ได้แอสซิสต์เพราะฟลุกนะครับผมนัดหน้าจะต้องชนะมารินอสของพี่อุ้มให้ได้ นะครับผม ทางด้านเจชนาธิปสงกระสินนะครับนักเตะ ทีมชาติไทยก็อยู่ใน47ขุนพล ทีมชาติไทยเหมือนกันนะของคอนซาโดเรซัปโปโรเนาะเปิดเผยว่าเขาและเพื่อนๆโดนมิไฮโลเปโตรวิชด่าเรียงคนกันเลยทีเดียวนะครับใน วันก่อนเกมเจลีกที่คอนซาโดเรซัปโปโรเปิด ซัปโปโรเสมอกับกวางเขาเหล็กนะครับคาชิมะแอตเลอร์2-2อ๋อเป็นช่วงก่อนเกมละ ช่วงก่อนเกมนะครับผมชนาธิปทำแอสซิสต์ได้ด้วยนั่นเองนะครับทว่านะครับเจ้าตัวก็ยอมรับว่าโชคช่วยมากกว่านะครับผม เกมนี้ชนาธิปก็ลงเป็นตัวจริงและมีส่วนร่วมกับเกมค่อนข้างเยอะนะครับเห็นท่านผู้ชมหลายท่านผมก็ต้องบอกว่าผมก็ไม่ได้ดูเต็มเกมนะไม่ว่างดูเท่าไหร่นะครับผม ก็มีท่านผู้ชมหลายท่านก็บอกว่าเริ่มเล่นดีขึ้นมาละสำหรับชนาธิปนะครับผม คาชิมะเอเลอร์ก็นำไปก่อนนะ2-0จากคาซึยะนางาโตะนะครับแล้วก็นาทีที่9เนาะแล้วก็กับ คายาเซอูเอ ดะนะครับ นาทีที่20นะครับแล้วก็ นาทีที่26คอนซาโดเรซัปโปโรก็ตีไข่แตกเมื่อได้ฟรีคิกจากนอกกรอบเขตโทษนะบอลพุ่งนะไปโดนกระเด้งกระดอนขานะน่าจะโดนตัวโดนกระเด้งกระดอนแข้งกระดอนขาของชนาธิปนะครับ เข้าทางชุนตะทานากะนะครับ ยิงเข้าไปไล่เป็น1-2นะครับแล้วก็มาตีเสมอในลูกจุดโทษของแอนเดอร์สันโลเปสนะครับในนาทีที่70จบเกมแบ่ง แต้มกันไปนะครับทั้งคอนซาโดเรซัปโปโรนะครับกับคาชิมะนะครับเตะ8นัดมี8แต้มนะครับผม หลังเกมก็ทางด้านชนาธิปก็ได้กล่าวว่าเป็นเกมที่ต่อสู้กันได้ดีไม่ยอมแพ้และเมื่อถามถึงฟอร์มที่โดดเด่นมีจังหวะลากเลี้ยงหลายครั้งเจ้าเจก็ได้กล่าวว่าเมื่อวานโค้ชได้ด่าเพียง ได้พวกเราเรียงคนนะครับทำให้พวกเรามีความกระหายในการเล่น มากขึ้นพยายาม พยายามมั่นใจเล่นในแบบที่เป็นนะครับผม ต้องมีแรงฮึดแรงกระตุ้น จังหวะที่เป็นที่เขาบอกว่าเป็นลูกนับเป็นลูกแอสซิสต์นะครับผมแต่ผมมองแล้วก็มัน ก็พูดได้ไม่เต็มปากนะ สำหรับผมนะ จังหวะที่ซ้อมกันมาหรือไม่ครับเจ้าเจก็บอกว่าเอาตรงๆมันเป็น ทางด้านเจ้าตัวเองก็บอกว่าเอาตรงๆลูกนั้นนะครับโชคดีมากกว่าบอลมาโดนขาผมนะครับแล้วก็เข้าทางชุนตะไปนั่นเองนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ทางด้านบทสัมภาษณ์เต็มๆของเขาก็บอกประมาณว่า เป็นเกมที่เราต่อสู้กันได้ดีและไม่ยอมแพ้เมื่อวาน ทางด้านก่อนเกมพบกับคาชิมะแอตเลอร์นะครับโค้ชเรียกไปด่าเรียงคนครับทำให้พวกเรามีความกระหายในการเล่นมากขึ้นครับพยายามมั่นใจและเล่นในแบบที่เราเป็นนะฮะก่อนเกม ผมไม่รู้ มาก่อนเลยว่าเป็นแมตช์ที่500ของโค้ชมิชานะครับ ผมเพียงลงไปเล่นด้วยความมั่นใจและเล่นให้สนุกมากที่สุดครับจังหวะที่ ลูกบอลโดนตัวก็อย่างที่บอกครับก็ได้อธิบายไปแล้วเนาะว่ามันอาจจะเป็นจังหวะคือเป็นจังหวะ โดนขาไปเองนะครับผมแล้วก็ เข้าทางของนักเคนตะนะ สภาพร่างกายพูดถึงสภาพร่างกายของตัวเองหน่อยสำหรับชนาธิปก็บอกว่า ตอนนี้ บางครั้งนะครับผมก็มีความกลัวบ้างนะครับแต่ เวลาอยู่ในสนามเราก็ต้องใส่เต็มที่นะครับถ้ามันเจ็บมันก็ต้องเจ็บนะครับผมไม่สามารถไปควบคุมอาการบาดเจ็บได้ เกมหน้าเราจะต้องเจอกับมารินอสนะพวกเขาเป็นทีมที่ต่อบอลด้วยเท้าได้ดีมาก มีผู้เล่นเก่งๆเยอะนะครับและเราก็ อาจมีโอกาสที่จะเจอกับพี่อุ้มธีราทรด้วยนะครับผมก็จะพยายามเอาชนะในบ้าน ของตัวเองให้ได้นะครับเพื่อแฟนบอลที่เข้ามาเชียร์เราเราต้องชนะให้ได้นะครับก็เป็น บทสัมภาษณ์นะหลังเกมเนาะอันนี้เอามาเก็บตกนะซึ่งมันก็หลายวันแล้วล่ะ อันนี้ก็มีแรงฮึดแรงกระตุ้นอ่ะในส่วนของผมก็มองว่าในส่วนของฟอร์มของชนาธิป ที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หลักๆนี่ผมมองว่าอาจจะเป็นในเรื่องของความแหยงในเรื่องของการอาการบาดเจ็บ เพราะว่าเจชนาธิปบาดเจ็บบ่อยพอสมควรนะ แล้วก็เลยเริ่มแหยงๆว่าเฮ้ยเดี๋ยวถ้ามัน เล่นแบบว่า อันนี้ไปก็อาจจะเจ็บอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีส่วนนะครับมีส่วนที่ทำให้ฟอร์มตรงนี้มันอาจจะหลุดไปได้นะครับผมแต่ก็กลับมาเป็นสัญญาณที่ดีบ้างแล้วก็ขอให้ชนาธิปดูแลตัวเองให้ดีแล้วก็สภาพร่างกายให้สมบูรณ์ที่สุดเนาะก่อนที่ ขอให้โชว์ฟอร์มในเจลีกให้ดีก่อนนะครับณตอนนี้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวค่อยมาลุยกันในต่อในฟุตบอลโลกนะครับผมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนั่นเองนะครับ ก็เป็นห่วงเรื่องอาการบาดเจ็บนี่แหละก็มีส่วนนะมีส่วนที่ทำให้ฟอร์มของเขามี drop ลงพอสมควรนะครับอันนี้มีส่วนนะครับผม โอเคครับให้กำลังใจนักเตะไทยในเจลีกกันต่อไปนะครับผมเดี๋ยวซัปโปโรก็จะ เปิดบ้านรับกันมาเยือนโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะเดี๋ยวโปรแกรมก็ดูกันอีกทีนะว่าแข่งวันไหนอะไรยังไงนะน่าจะเป็นสุดสัปดาห์นี้แหละครับ โอเคครับก็มาฝากกันนะครับเก็บตกในเรื่องของแรงกระตุ้นจากมิชาที่ ต้อง ถึงกับต้องด่ากันเรียงตัวเลยเพื่อให้มีความฮึดอะไรอย่างนี้นะครับผมอ่ะโอเคสู้ต่อไป ซัปโปโรแท็กชินะครับไซโก้ โอเคครับสวัสดีครับ